วินาที น้องลียา ลูกสาว ธัญญาไปเจอ ลิซ่า นอกรอบชาวเน็ตเมนไอจีแตก หลายคนคงทราบกันดีกว่าธัญญาธัญญาเรศเองตระกูลได้แต่งงานกับเป๊กสัญชัยเองตระกูลลูกชายของ สมใจนึกกับนุชนาถเองตระกูลทั้งสองได้แต่งงานเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่โบสถ์อัสสัมชัญบางรัก โดยธัญญาธัญญาเรศเองตระกูลและเป๊กสัญชัยเองตระกูลมีลูกสาวหนึ่งคนชื่อเด็กหญิงลลียา เองตระกูลหรือน้องลียา ต้องบอกว่าทำเอากรี๊ดสนั่นเมื่อล่าสุดน้องลียา ทายาทของธัญญาเป๊กนั้นได้เจอลิซ่านอกรอบ ชาวเน็ตคอมเมนต์ไอจีแตก โดยธัญญาก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าขอบคุณพี่เดียนาเดียนาฟลิโป้ มากๆนะคะ พาน้องลียาลีย่างตระกูลไปดูคอนเสิร์ตไม่พอ พาน้องไปหาพี่ลิซ่าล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 ิซ่าต่อด้วยฟินไปจนแก่เลยลียาคราวหน้าพามามีไปบ้างนะ